สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาแนะนำสถานที่กินเที่ยวแล้วก็ที่พักนะคะของเขาค้อนะคะ คือเพื่อนๆอาจจะแบบได้ไปลองเที่ยวหลายสถานที่แต่ที่ที่หญิงจะแนะนำเนี่ยมันก็เป็นอีกหนึ่งที่ที่ว่าเออมีความสวยงามแล้วก็ ของกินอร่อย บรรยากาศดี วิวสวย ถ่ายรูปสวยแน่นอนเลยอ่าที่แรกก็คือ อ่าที่แรกเนี่ยจะชื่อว่าร้านหนึ่งร้อยแปดสิบองศาคาเฟ่อ่าค่ะ ก็คือจะมีกากาแฟแล้วก็ขนมปังค่ะ เค้กอะไรอย่างเงี้ยคืออร่อยมากนะ แต่บรรยากาศเขาอะที่แบบว่าอยากแนะนำก็คือวิวเขาวิวเขาคือสวยมาก คือถ่ายรูปออกมาคือสวยมากอะคือแบบ วิวท้องฟ้าคือฟ้าฟ้าฟ้าอะไรอย่างเงี้ยเออแบบถ้าเราอยู่ที่กรุงเทพเราก็ไม่ค่อยได้เห็นเนาะเนี่ยแต่มาที่เนี่ยจะแบบ ท้องฟ้าคือฟ้าแล้วก็ภูเขาแล้วก็เมฆอะไรอย่างเงี้ยอืมเป็นจุดเป็นอีกหนึ่งจุดเช็คอินเลยนะคะที่บรรยากาศดีมากอยากแนะนำนี่คือสวยมาก แล้วก็มาที่ที่สองนะคะเป็นร้านขนมจีนเนี่ยค่ะที่เราเห็นเป็นจับๆเนี่ยนะคะคือจานละสี่สิบบาทนะคะตัวน้ำยาเขาไม่คิดแล้วก็เขาก็จะมีอาหารกินเล่นด้วยอร่อยคืออร่อยมากเลยสถานที่เนี้ยคือเป็นอีกหนึ่งที่ที่อยากแนะนำนะคะชื่อร้านขนมจีนไร่วันเย็นอ่าขนมจีนอร่อยบรรยากาศดีแล้วก็อาหารต่างๆของเขาก็อร่อยด้วยแล้วก็วิวของเขาก็คือสวยด้วยเห็นวิวท้องฟ้าเหมือนกันภูเขาอะไรอย่างเงี้ย อ่าแล้วก็ต่อมานะคะก็ถึงที่พักของเราแล้วที่พักของเราวันนี้ก็คือชื่อว่า The GARVITY KHAO KHO ที่นี่เนี่ยก็คือเข้ามาแล้วเนี่ยเพื่อนๆแบบแทบแบบอยู่แต่ในพื้นที่ได้เลยแทบไม่ต้องออกไปไหนแล้วคือว่าที่เขาแบบทำบรรยากาศได้ดีได้ถึงมากคือวิวคือชมวิวไปเลยสามร้อยหกสิบองศาคือมองไปมุมไหนก็คือสวยมากแล้วตัวสถานที่ของเขาอะมันก็มีหลายแบบด้วยนะอ่าแต่ที่ที่ของเราเนี่ยจะเป็นสไตล์แบบเต็นท์กระโจมนี่เข้ามาก็จะประมาณนี้เลยก็ดูอบอุ่นนะดูดี แล้วก็ดูแบบจัดน่ารักน่ารักมีเตียงมีที่นอนประเด็นคือที่นอนคือนุ่มมากคือนอนสบายเพราะเราไปหลายที่แล้วบางทีที่นอนไม่นุ่มแล้วมันก็รู้สึกปวดหลังเนาะแต่ที่นี่ค่ะ ที่นอนนุ่มมากค่ะนอนสบายดูดวิญญาณ แล้วจุดไฮไลท์ของเขาอีกหนึ่งจุดก็คือ พระอาทิตย์ตกดินค่ะมองพระอาทิตย์ตกดินเออคือสวยงามมากคือมาแล้วแบบว่าก็นั่งมองพระอาทิตย์ตกดินแล้วก็กินหมูกระทะอะไรอย่างเงี้ยปิ้งย่างเออแล้วก็บรรยากาศตอนนี้ก็คือ อากาศเย็นแล้วนะเนี่ยตอนตอนเย็นๆก็เริ่มเย็นแล้วตอนกลางวันนะมีแดดจริงนะคะแต่ลมก็จะเป็นลมเย็นนะคือบรรยากาศคือดีมากเลยอะ คืออยากให้เพื่อนๆได้มาสัมผัสนะถ้าเพื่อนๆแบบกำลังหาที่พักที่จะมาแบบช่วงหน้าหนาวช่วงวันหยุดกันนะเนาะที่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งที่แบบที่สวยมากเนี่ยค่ะอันนี้ก็คือแบบจุดพระอาทิตย์ตกดินเนาะเออคือถ่ายแล้วถ่ายอีกอะมันสวยอะ <laughs> ก็ถ่ายแบบ คือมันวิวดีมากอะนั่งมองพระอาทิตย์ตกดินอะเออเนี่ยดูดี เขาก็ทำดีนะทำแบบมี ที่ถ่ายรูปน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ย อืมเนี่ยบรรยากาศนั่งชมบรรยากาศพระอาทิตย์ตกดินแล้วในที่พักเนี่ยก็ยังมีอีกจุดหนึ่งนะคะก็จุดแบบคือมันไม่ได้หลายมันไม่ใช่จุดหนึ่งหรอกมันก็แบบหลายๆจุดอะคือเดินไปตรงนั้นตรงนี้เขาก็จะมีแบบมีที่ให้ถ่ายรูปแล้วก็มีที่ให้ชมวิวเพราะว่าที่พักเขาอะคือมีหลายโซนโซนที่เราพักอะเป็นเหมือนเต็นท์กระโจมเนาะแต่ว่าเขาก็จะมีแบบเป็นห้องพักเป็นห้องๆด้วยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าที่เราตรงที่เราพักอะเป็นเต็นท์กระโจมต้อง ต้องเข้าห้องน้ำที่เป็นห้องน้ำรวมนะแต่ห้องน้ำรวมเขาก็คือทันสมัยมากนะคือมีที่วอร์มแบบอุ่นๆนะแล้วก็เป็นแบบชักโครกแบบอัตโนมัติอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องกลัวเลยเรื่องความสะอาดคือสะอาดมากคือดีมากเลย เนี่ยค่ะแล้วก็เนี่ยที่พักอีกจุดนึงนี่ก็เป็นทางเดินไปที่พักมองเห็นวิวพระอาทิตย์ตกดินอีกอืมต่อมาค่ะ พอมืดแล้วค่ะเปิดไฟเปิดไฟเออเปิดไฟออกมาเออสวยอีกอ่ะคือแบบ คือสวยไม่ไหวเลยอันนี้คือแบบใช้คำว่าสวยเปลืองมากของสถานที่นี้จริงๆเนี่ยอันนี้ก็คือ เนี่ยค่ะพอเขาเปิดไฟอีกแล้วก็ชมวิวไป โอ้วิวก็แบบสวยไม่ไหวสวยไม่ไหวจริงๆ <laughs> ก็เลยถ่ายแล้วถ่ายอีก อยากให้เพื่อนๆได้เห็นเนาะเนี่ยค่ะแล้วก็มองออกมาเนี่ยค่ะจากเต็นท์ที่เราพักเนาะเนี่ยเราก็มองวิวอย่างเงี้ยอ่าแล้วนี่ก็ตอนดึกแล้วใกล้นอนแล้วใกล้นอนแล้ว ก็ออกมาออกมาชมวิวซะหน่อยอ่า เนี่ยวิวก็แบบประมาณนี้เลย คือสวยงามมากนี่ก็ฟ้าแวบๆก็คือฝนใกล้ตกค่ะ สักพักหนึ่งที่เรานอนนี่ก็คือฝนตกเนาะอากาศคือเย็นมาก อ่าแล้วก็คือตื่นเช้าค่ะตื่นเช้าออกมาก็บรรยากาศนี้เลยออกมาจากเต็นท์ปุ๊บโอ้โหแบบ คือวิวแบบเฮ้ยคือสวยอะเออใช้คำว่าสวยสวยได้เปลืองมากค่ะเนี่ยดูวิวก็ดี คือมาแล้วแบบฮิวใจแบบฮิวใจมากๆสุดๆเลยอ่ะอืมแล้วนี่ค่ะบรรยากาศจุดไฮไลท์เขาก็คือเดินมาชมวิวคือมองไปไกลๆเนี่ยคือจะเห็นหมอกนะคะแต่วันนี้เขาบอกว่าหมอกมันอยู่ไกลไปปกติมันอยู่ใกล้กว่านี้นะเออเนี่ยแล้วเราก็ซูมสูงเข้าไปให้เห็นหมอกนี่ แหมค่ะบรรยากาศแบบอื้อหือคือละลายอ่ะมีอาหารเช้าให้ด้วยนะคะที่นี่ขนมปังกาแฟแล้วก็พวกอ่ามีไข่ดาวมีข้าวต้มแล้วก็เนี่ยค่ะ นั่งชิลไปชมวิวอีกนี่ซูมไปมองเห็นมองเห็นหมอกอืม คืออากาศก็คือดีมากอะนั่งจิบกาแฟไปแล้วก็แบบ กินไปอันนี้เราก็ใกล้กลับแล้วอ่ะใกล้ใกล้จะออกจากที่พักแล้วอ่ะก็ถ่ายอีก ถ่ายอีกถ่ายแล้วถ่ายอีก <laughs> ถ่ายไม่ไหว ถ้าเพื่อนๆท่านไหนชอบถ่ายรูปนี่คือแบบจุดแบบที่พักนี่คือโอเคมากเลยตอบโจทย์สุดๆอ่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้นะคะแล้วนี่ก็เป็นวิวพระอาทิตย์ขึ้นนะคะเราจะมองเห็นจากที่พักด้วยนะเห็นพระอาทิตย์ขึ้น แล้วก็เนี่ยค่ะจุดชมวิวเนี่ยเราก็มองไปเราก็เก็บบรรยากาศไว้อืม เดี๋ยวต้องได้มาอีกแน่นอนเลยเพราะที่นี่คือสวยจริงๆคือถูกใจมากอันนี้เป็น EP หนึ่งนะคะที่แนะนำเกี่ยวกับเขาค้อเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปภูทับเบิกกัน แล้วเดี๋ยวยังไงหญิงจะ ถ่ายมาให้ชมอีกนะคะขอบคุณค่ะ